ใครอะ
แม่ของพลอยอะค่ะ เห็นว่าเป็นอัลไซเมอร์เลยต้องพามาอยู่ที่ทำงานด้วยค่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยป้าปล่อยฉันเลยโรคจิตหรือยังไงฮะ โถ่ย คุณมิวคะ ฉันว่ารีบไล่แม่ของพลอยออกไปได้แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อกี้ฉันไปเอาแฟ้มแล้วยายป้าคนนั้นก็เอาผ้ามาปิดขาฉันไว้อะบ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าคุณมิวโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ พลอยก็เหมือนกันถ้าไม่มีปัญญาดูแลทำไมไม่เอาไปส่งบ้านพักคนชราก็ไม่รู้อะ เออ ฉันเป็นห่วงบริษัทนะคะถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปภาพลักษณ์บริษัทเราจะดูไม่ดีนะคะ
ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ออกไปได้ละ
ค่ะ
พลอย
ค่ะ
ไปพบฉันที่ห้องด้วย
ค่ะ
พาแม่เธอไปด้วยนะ
คุณมิวเรียกพลอยมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องที่เธอพาแม่มาที่ทำงานเนี่ย ตอนนี้ส่งผลกระทบกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็บริษัทมากเลยนะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะหาคนมาดูแลแม่เธอให้ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยฉันจัดการเอง
ค่ะ
อ๋อแล้วก็เรื่องแม่
แม่ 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 แม่อยู่ไหนอะ แม่ แม่ไปไหนอะ
อะไรวะแก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตามไปดูกันไหม
แม่ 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 แม่อยู่ไหนอะ แม่ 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 พ่อพลอยเสียไปตั้งแต่เด็ก แม่ก็เลยต้องทำงานหาเช้ากินค่ำ หาเงินมาส่งพลอยเรียนจนจบ พอรู้ว่าตัวเองไม่สบายเนี่ย ก็ไม่ยอมเอาเงินไปรักษาตัว จนทำให้แม่พลอยต้องเป็นแบบนี้อะค่ะ แต่ไม่ว่าแม่จะเป็นยังไงเนี่ย พลอยก็ไม่เคยคิดจะทิ้งแม่เลย พลอยจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดค่ะ
หนาวหนาวลูกหนาวหนาวหนาว หนาวหนาว หนาว
ขอบคุณนะแม่ ไปนะแม่ เกาะดีๆนะ แม่ แม่ แม่อยู่ไหนอะ ป้าคะ ป้า
ป้ามานั่งทำอะไรตรงนี้อะคะ ลูกป้าตามหาทั่วแล้วนะคะเนี่ย
พลอย พลอยไม่มีความสุข พลอยไม่มีความสุข
แม่ แม่ แม่หนูบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าแม่จะไปไหนให้บอกหนูอะทำไมแม่ทำแบบนี้อะหนูเป็นห่วงแม่นะ
พลอยไม่มีความสุข พลอยไม่มีความสุขอ่ะ กินอมยิ้มไหมลูก กินอมยิ้มนะ จะได้มีความสุข ยิ้มยิ้มนะลูกนะ
หนูรักแม่นะ
ต่อจากนี้ฉันจะรักเธอ หมดทั้งหัวใจ และอยากให้เธอได้จำเอาไว้ ว่าจะรักเธอจนวันสุดท้าย เธอคือความหมายของคำว่ารัก